สวัสดีค่ะ ในวิดีโอนี้นะคะครูก็จะมาสอนการดาวน์โหลดโปรแกรม teamviewer นะคะ เป็นโปรแกรมที่จะเข้าไปช่วยนักเรียนในการเผื่อนักเรียนติดปัญหานะคะครูก็สามารถที่จะรีโมทเข้าไปช่วยในการเขียนโปรแกรมหรือว่าการที่โปรแกรมบนเครื่องนักเรียนมีปัญหาไม่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้นะคะ โปรแกรมนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยมากๆเลยในการที่จะให้ตัวครูเองหรือว่าใครก็แล้วแต่เข้าไปช่วยในการจัดการต่างๆบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อย่างที่บอกเนาะ teamviewer นะคะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรีโมทคอนโทรลนะคะระยะไกล แต่มีเงื่อนไขว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองเครื่องจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็เข้าไปที่ Google เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ teamviewer นะคะตามตัวที่นักเรียนเห็นตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะหาคำว่าดาวน์โหลด teamviewer ตัวนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนจะพบกับหน้าตาแบบนี้นะคะ มันก็จะให้ยอมรับคุกกี้ใช่ไหม แต่ว่าเราเข้ามาแค่ดาวน์โหลดเนาะ เราก็ไปที่ดาวน์โหลด teamviewer เลยตรงนี้นะคะ คลิกปุ๊บ เสร็จแล้วนะคะ คลิกดาวน์โหลดเรียบร้อยนะคะ รอการดาวน์โหลด ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ เราก็มา Open File Open Folder ว่ามันอยู่ที่ไหน นี่นะคะครูก็ลองดาวน์โหลดมาแล้วอันนึงเนาะ มันเลยมี 2 อัน จริงๆมันจะมีอันเดียวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวติดตั้งเนาะ teamviewer setup.exe นะคะ ดับเบิลคลิกไป รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้น Accept แล้วก็ Next เลยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะมันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างให้เราตกลงการติดตั้งนะคะ คลิกกด yes นะคะ เพื่อยอมรับการติดตั้งนะคะ รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะคะ รอแถบดาวน์โหลดเสร็จสิ้น ติดตั้งง่ายมากๆเลยนะคะ พอมันขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เราไปวนแบบว่า free version นะคะ เป็น free version นะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เสียตังค์เนาะ เสียตังค์จะเป็นในลักษณะของรูปแบบบริษัทนะคะ แต่ว่าเราใช้แค่ในด้านของการศึกษานะคะ แล้วก็เราไม่ได้ใช้งานหนักถึงขั้นแบบบริษัทใช้นะคะ เราก็กดไปที่ตัวกลางเนาะที่มันเขียนว่า free version นะคะ จากนั้นก็กดสิ้นสุดได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ไอคอนมันก็จะมาปรากฏที่หน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะคะ หรือว่าจะตั้งเป็น pin ไว้นะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา มันก็จะมีในลักษณะแบบนี้นะคะ ขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วจะให้เขาเข้าไปรีโมทเราได้อย่างไรนะคะ หรือว่าเราจะรีโมทเขาได้อย่างไรนะคะ ในกรณีที่อยากให้คนอื่นเข้ามาช่วยในดูเครื่องของเรานะคะ เราก็ส่ง ID ตัวนี้ไปนะคะ ตรงนี้นะคะ UID กับ Password ตรงนี้ส่งไปให้เขานะคะ ถ้าเขามีโปรแกรมตัวนี้นะคะ เขาก็จะเอา your ID มาใส่ตัวนี้นะคะ เอา ID เรามาใส่ตรงนี้แล้วก็กด connect แล้วเขาก็ใส่ password งงไหมก็คือในกรณีที่อยากให้เขาเข้าเครื่องเรา เราเอา ID กับ password ให้เขา แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราจะเข้าเครื่องเขา เราต้องขอ UID กับ password เขา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเราให้เขารีโมทไม่ใช่เราเอามาใส่ตรงนี้เองนะคะ ก็คือเอาตัวนี้นะคะ ให้เขาแล้วอยู่เฉยๆ เดี๋ยวเขาก็จะรีโมทเข้ามานะคะ แต่ถ้าจะทำให้เขา เราก็รอเอา ID ของเขากับ password ของเขามาใส่ฝั่งนี้ แล้วก็กด connect แค่นั้นเองง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ก็วิดีโอนี้นะคะสำหรับการดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งโปรแกรม teamviewer โปรแกรมสำหรับการรีโมทระยะไกล ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ